ตรวจพบเป้าต้องสงสัยในเบลิ่ง 212 เข็ม 071 ความเร็ว 6 น็อต
ทัศนะตรวจสอบด้วยสายตา
ทราบทัศนะตรวจสอบด้วยสายตา ทัศนะตรวจสอบด้วยสายตา ตรวจสอบเป้าคาดว่าน่าจะเป็นเรือเวียดนามครับ
ทราบ
ตรวน ศูนย์ตรวน
จ่ายามอากาศ ประจำสถานีรบ
ทราบประจำสถานีรบ
ประจำสถานีรบ ประจำสถานีรบ ประจำสถานีตรวจค้นด้วยเรือเล็ก ชุดตรวจค้นประจำที่
เวลา 05:30 เรือหลวงท้ายเหมือง เริ่มทำการตรวจสอบ
เวลา 08:15 เรือหลวงท้ายเหมือง ได้จัดชุดตรวจค้น ลงเรือยางจำนวน 6 นาย เพื่อทำการขึ้นตรวจค้นบนเรือประมงเวียดนาม เพื่อตรวจสอบจำนวนลูกเรือ และ สิ่งผิดกฎหมาย จากนั้นจะทำการควบคุม เรือประมงเวียดนาม เพื่อดำเนินการตามคดีต่อไป
ให้ทอพอผมมา 4 คนเนี่ย แล้วเดี๋ยวมีตมรับผมต่อ
ครับคนหนึ่งสายคนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมี เข้ามาอีกครับเข้ามาครับ
สำหรับการจับกุมเรือประมงเวียดนามที่รุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตสิทธิการประมงไทย โดยปกติเนี่ยทัพเรือภาคที่ 2 จะจัดอากาศยานและเรือลาดตระเวนตามแผนปฏิบัติประจำเดือนอยู่แล้ว ถ้าหากว่าตรวจพบก็จะดำเนินการจับกุม แต่ข่าวสารในการปฏิบัติในครั้งนี้ได้จากพี่น้องชาวประมงที่อยู่ในทะเลซึ่งเป็นแหล่งข่าวของทัพเรือภาคที่ 2 ได้แจ้งเบาะแสมาให้ทางศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 2 จึงได้ประเมินสถานการณ์และได้จัดเรือหลวงท้ายเหมืองกับเรือต.114 ออกไปดำเนินการตรวจสอบและจับกุม ซึ่งสามารถจับกุมเรือประมงเวียดนามได้ 2 ลำครับ สำหรับในปีงบประมาณ 65 นี้ทัพเรือภาคที่ 2 ได้ทำการจับกุมเรือประมงเวียดนามที่รุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตสิทธิการประมงไทยแล้วเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 9 ครั้ง ได้เรือทั้งสิ้นจำนวน 12 ลำ ลูกเรือพร้อมไต่เรือ 56 นายครับ
เอาเลย
อยู่หน้าเลย โอเค ปิดจมูกไปเลย
เรือหลวงท้ายเหมืองนะครับได้ทำการออกเรือนะครับเพื่อตรวจสอบเรือประมงตามตำบลที่ได้รับแจ้งนะครับตั้งแต่เวลา 19:00 ของวันที่ 26 นะครับจากนั้นในการปฏิบัติเนี่ยได้ประสานกับเรือต.114 ซึ่งปฏิบัติการอยู่ในทะเลอยู่แล้วนะครับให้เข้าพื้นที่ในช่วงกลางดึกนะครับ จากนั้นเนี่ยเรือหลวงท้ายเหมืองเนี่ยได้ใช้ความเร็วนะครับแล้วก็เข้าไป ปิดทางด้านตะวันออกนะครับส่วนเรือต.114 เนี่ยให้ปิดทางด้านใต้นะครับ เมื่อเช้ามืดนะครับก็จะทำการแสดงตัวนะครับแล้วก็ค้นหาเป้าในพื้นที่นะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยยังตรวจไม่พบนะครับจึงได้ทำการ สอบถามจากเรือประมงไทยในพื้นที่นะครับเรือประมงไทยในพื้นที่ได้แจ้งตำบลที่ล่าสุดให้นะครับจึงเข้าทำการ ค้นหานะครับตามตำบลที่ได้รับแจ้งนะครับก็ตรวจพบเรือประมงเวียดนามนะครับจำนวน2ลำนะครับจึงได้ทำการแบ่งหม้อเป้านะครับแล้วก็ทำการจับกุมนะครับสำหรับในการจับกุมเนี่ยเมื่อทาง เจ้าหน้าที่ทหารเรือเนี่ยแสดงตัวนะครับ เรือประมงเวียดนามเนี่ย จะทำการเพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็จะทำการหลบหนีโดยทิศทางในการหลบหนีก็จะพยายามไปทางด้านเหนือนะครับออกทางตะวันออกเพื่อกลับประเทศเวียดนามนะครับกับ ทางใต้ลงไปทาง JDA นะครับ ซึ่งเมื่อ เขาเพิ่มความเร็วเนี่ยเราก็จะเพิ่มความเร็วตามนะครับแล้วก็มีการใช้อาณาสัญญาณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบูดนะครับหรือว่าการใช้ธงประมวลนะครับแล้วก็การใช้ภาษาเวียดนามตามที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับในการแจ้ง เรือประมงเวียดนาม นะครับ ซึ่งเมื่อความเร็วของเขาที่ต่ำกว่าเราค่อนข้างพอสมควรนะครับเมื่อเราไล่ตามไปถึงข้างกาบเขาก็จะหยุด ครับ แล้วก็จะสามารถจับกุมแล้วก็จากนั้นเราก็ทำการดำเนินตามกรรมวิธีนะครับเพื่อดำเนินการจับกุมแล้วก็นำมาดำเนินคดีที่ฐานทัพเรือสงขลาต่อไปครับ
Honda CT 125 Honda CT 125 ได้เวลาออกนอกเส้นทาง